สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำเกี๊ยวหมูเด้งปูอัดกันนะคะ พร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บๆเลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะทำส่วนผสมของน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนนะคะ ผักชีไทยเราจะใช้ทั้งต้นเลยนะคะ พริกสดแล้วก็กระเทียมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ บีบมะนาวใส่ได้เลยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดเราลงไว้ให้ในคลิปแล้วนะคะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ น้ำ2ช้อนค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสเล็กน้อยนะคะ นำไปปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาห่อเกี๊ยวกันเลยค่ะ ปูอัดใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ สำหรับแผ่นเกี๊ยวแล้วก็หมูเด้งนะคะ หาซื้อได้ตามร้านที่ขายเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าห้างแมคโครค่ะ ร้านหมูสมนึกก็มีนะคะ เราจะแยกแผ่นเกี๊ยวห่อทีละแผ่นแบบนี้นะคะ สำหรับหมูเด้งแล้วแต่เราเลยนะคะ จะใส่มากใส่น้อย แผ่นเกี๊ยวไม่ต้องขูดแป้งออกนะคะ ห่อแบบนี้ได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะกินไส้อื่นก็ทำได้นะคะ อย่างเช่นไส้กุ้ง ไส้โบโลน่า หรือว่าไส้เห็ดเข็มทองค่ะ นำมาห่อแบบนี้ได้เลยนะคะ ห่อเสร็จแล้วเราไปต้มกันค่ะ ต้มน้ำให้เดือดก่อน พอน้ำเดือดแล้วเราจะใส่เกี๊ยวลงต้มได้เลยนะคะ รอให้เกี๊ยวหมูเด้งลอยขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วเราจะต้มต่ออีกสักพักหนึ่งค่ะ เวลาที่หมูเด้งสุกแล้วนะคะ เกี๊ยวจะมีชิ้นพองโตขึ้นค่ะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ ตักขึ้นได้เลยค่ะ เราจะไม่ต้มนานนะคะ เพราะจะทำให้แผ่นเกี๊ยวยุ่ยแตก ดูไม่น่ากินค่ะ ทาน้ำมันงาให้ทั่วๆนะคะ เพิ่มความหอมให้กับเกี๊ยวหมูเด้งเราค่ะ แล้วยังทำให้แผ่นเกี๊ยวนุ่ม ผิวไม่แห้งน่ากินด้วยนะคะ ทาน้ำมันงาทุกครั้งที่ตักขึ้นจากกระทะเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำขายแนะนำให้ใส่กล่อง กล่องละ5ชิ้นค่ะ วางแบบนี้ได้เลยนะคะ 5 ชิ้นเราจะขายในราคา 40 บาท เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ สามารถทำขายสร้างอาชีพให้เราได้เลยค่ะ หรือจะทำไว้กินเองในครอบครัวก็ทำได้แบบง่ายๆเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ